อู้อู้อะ
อันอู้ ตกลง ห้ามมากินสักอย่างตึงฮ้อนตึงเย็น กินเย็นขิงก็ว่าน้ำแข็งละลาย กินฮ้อนขิงก็ต้องว่ามานั่งเป้า อันมากินแล้วบ่า
เปิ้นอู้ด้วย
จืดปล่อยเส้นแล้วก็กินยาตาย
เอาเขี้ยวเข้ากันหันเลย
ก็ขิงยังมันเนี่ย
อ้าวป่ะลุย
มา
ซอกกิน แต่ยังเจ้าเจ้านี่ก่อนบอกว่าจะเป็น ทางด้านของชาหรือว่ากาแฟเนาะ ป่ะนั่ง นั่งเลยไอ้ นั่ง เข้าไปนั่งบุญนั่งบุญนั่งบุญ นั่งใกล้ๆกับฮะ เออนั่ง คนเข้าไปเลยให้นั่งด้วยเนี่ย นั่งลายนี่มันเออนั่งใกล้ๆอย่างนี้มาอบอุ่นอ่ะ บรรยากาศอย่างนี้ฝนตกอย่างนี้ กินอะไรกันเนี่ย
กินยัง
โอวัลติน โอวัลตินฮ้อนก็ได้
โอ้
ฮ้อนหรือว่าเย็น
ฮ้อน
ฮ้อน
เฮียเอาอย่าง
เอาโอวัลตินเย็น
อันนี้เหรอ
ฮ้อน
ฮ้อนกับเย็นอย่างละแก้ว
เออ
แล้วเฮียเอา
เย็น
เอาเย็นก็ยังมากินฮ้อนอากาศอย่างนี้บ้างอ๋อ
ก็ห้ามมากินอ่ะ
เขากินฮ้อนนี่ว่ามันร่างกายไม่ได้ดีอบอุ่นเข้าไปทางในอ่ะมั้ง เอาฮ้อนนะบอก
เอออันนี้เขาเอาเหมือนกันนะบ่ะ
เอาเหมือนกันนี่
เออ
เอาฮ้อนกะ แต่ มันจะลำอ่ะ ก็ไปเอาแบบเย็นใส่น้ำแข็งมาตัว
โอ้ เปาะ ก็ได้ก็บอกฮ้อน ก็ได้ก็จะเอาเย็น
เอาคูณสองคนว่าผมถึงมาจะกินตัวเหรอแต่ว่าเอาคูณสองคนว่ากะถ้าคูณสองคนจะกินผมก็จะไปสั่งให้กะเอาคูณว่าเลยเอาคูณจะกินหยัง
เย็น
เอาฮ้อนก็ได้
อ่าว่ามันสั่งมันเหมือนกันแบบนี้กะ
เอาเอาเย็นก็ได้เอาเย็นก็ได้
อู้ถึงว่าถ้าเอาสั่งเหมือนกันมันก็จะง่าย
เอาเอาเย็นขอเย็นไหม
เอาเย็นกะ
เออ
เอาแบบเย็นใส่น้ำแข็ง
เออ
มันอู้ซื่อจะเสียรสชาติเนอะ
จะมัน
ว่าอู้ถึงว่ามันจะเสียรสชาติเนอะเพราะว่าถ้าเขากินเข้าไปสักหน่อยนี่นะดังกรณีกินเย็นนี่นะเขากินเข้าไปสักหน่อย แล้วเขาบกินเขาเมาอู้เขาเมาอ่านหนังสือกับเรือน้ำแข็งมันใน
เออมันละลาย
เดี๋ยวเสียรสชาติหมดละลายเสียรสชาติหมดละ
แต่รสชาติมัน มันบอกหวาน
เข้าใจเหรอ
เอออันเอาฮ้อนป่ะ
เอาอย่างเหรอ
ฮ้อน ง่ายดี
ถ้าเอาฮ้อนนี่จะอู้กรณีฮ้อนนะถ้ากินฮ้อนนี่นะ ถึงเวลาเพื่อนมาเสิร์ฟมาส่งเขาปรุงคนเดียวเขาใส่น้ำตาลเพิ่ม ถึงเวลาเขาก็ต้องเป่าอยู่ดีอ่ะ
เออ
อ่า
แม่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 
อ่าเสียเวลาเขานะเขาเป่าเนี่ยนะปูปูปูอ่ะ
อันอู้ ตกลง ห้ามมากินสักอย่างตึงฮ้อนตึงเย็น กินเย็นขิงก็ว่าน้ำแข็งละลาย กินฮ้อนขิงก็ต้องว่ามานั่งเป้า อันมากินแล้วบ่า
เปิ้นอู้ด้วยเหตุด้วยผลเปิ้นไม่ใช่ว่าอู้ไปเรื่อยที่ไหนอ่ะนี่อู้จากความหูล้วนๆอ่ะ
เออก็ความหูขิงนะความหูเงา กินเย็น ขิงก็ว่าน้ำแข็งละลายมันจะจาง กินฮ้อนคิงก็ว่าเสียเวลาเป่าให้มันเย็น
เอา
อันห้ามมากินแล้ว
ผมบอกคืออ๋อกรณีนี้จะแนะนำเพื่อประดายนี่ทางด้านของความหูล้วนๆน่ะ นี่จะอู้ฟังว่า ถ้าคุณจะกินอ่ะ คุณบอกคือเพื่อนอ่ะ ตักเฉพาะผงมาก็ถึงได้เอาใส่ผักเออเคี้ยวแบบผงเลยเออเออนี่อู้แต่หรอ
นะลอง
เออคิงหักเนี่ยคนเดียวแล้วไอ้เสม
เอาแบบผงกินเข้าไปเออนี่บอกไปได้ตักเป็นผงเข้าไปเลย
ดูละลายแล้วโต๊ะ
คือมันไปไหนในท้อง
เออ
แล้วก็น้ำธรรมดาเนี่ยตัวบ่ต้องไปเป่าบ่ต้องไปกินเย็นมันเสียรสชาติกินอย่างนี้ได้รสชาติเลย
รู้ต้องกับบ่าคิงกินคิงกินเนี่ยพ่อไอ้เสมกินเนี่ยฮะพ่อเนอะ กินเนี่ยพ่อ ถ้ากินกินเนี่ยพ่อให้กินตัวจริงบ่ะ
เออผมมาได้สั่งผมจะมาสั่ง โอวัลตงโอวัลตินเนี่ยเพราะผมมาชอบ ผมชอบกินแท้ๆก็คือกาแฟ เข้าใจก่อนกาแฟเนี่ยผมกินเลย คาปูชิโน่
เออ
เนี่ยก็คือ
ไอ้คิงไปสั่งคิงหักเรียบคิงไป
เออก็สรุปมาเลยค่ะสรุปของคุณเลยค่ะ
หาเหมาละ
ผม ผมมาใจว่าอันผมจะมาคัดจงคัดใจแล้วผมจะสั่งเฮ้อผมมาจะได้กินตัวเอง
โอ้โอวัลตินแหละมันมันบำรุงร่างกาย
โอ โอวัลตินไหนยังอ่ะ
โอวัลติน
มาเว้ยๆจะไปสั่งละ
โอวัลตินฮ้อนก็ได้
ฮอนเอาคุณเหรอ
เออเอาเหมือนมันนะ
ไม่เสียเวลานะไม่ได้เป่า
เพราะเพราะเพราะไปไกลๆห้ามมากินละ เอามันกินคนเดียวห้ามมากิน
เอาก็ผมแนะนำฮือ
เออหมอต้องแนะนำห้ามมากินละ
สรุปเอาเอาแน่ๆเลยมาผมจะไปละเอา
ฮ้อนเลย
เอา
ฮ้อนเหมือนนั้นนะ
จะเบาเย็นปะ
เออเพราะห้ามมากินละ
ถามมาแล้ว ก็พูด
สร้างฮ้อนทิ้งก็สร้างสร้างเย็นสร้างเย็นทิ้งก็ว่าน้ำแข็งละลาย สร้างฮ้อนทิ้งก็ว่า ต้องเติมน้ำตาลปรุงนั่นปรุงนี่ห้ามมากินละ
ก็ไปอู้ดี
คือมันกินคนเดียว
ก็ผมอู้ดีผมบอกคือดีเอาสรุปมาเลย
โอ้นี่มันต้องบอกดี
ไปเลยผมสรุปเลยมาเดี๋ยวผมไปสั่งกับเดียวเลยเอาเอาอย่าง
โอนตีนเย็น
เอา
เอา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 อย่างว่าก็ได้
เอาเย็นเหมือนกัน
เออเรื่องเรื่อง
แล้วมันจะเสียเสียรสชาตินะ อู้
อันห้ามมากินแล้วไอ้เสม
เอา เนี่ยอู้ได้มันเวลาเขา
โอ้ น้ำแข็งมันละลายฮะโห
มันไหนน้ำแข็งไหน
เออไปห้ามมากิน
เอา
สร้างงอนทิ้งก็ว่า
เอาแน่ๆเลยมา
เปลืองน้ำตุ่งน้ำตาล
เดี๋ยวผมจะไปคำเดียวเลยเอาแน่ๆเอาเป๊ะเลยแล้วแบบเปลี่ยนละเอาเป๊ะแล้วแบบเปลี่ยนละเอามา
โอวัลตินฮอน
เอาอย่างเดียวกับมันก็ได้
เอาฮ้อนเหมือนกันแล้วแต่กี้ยังเหยาเย็นก็ยังเบาเย็นยังไม่รู้ว่าเย็นนั่น
โอ้ปอปอ
ผมว่าใจ
ห้ามมากินแล้ว ห้ามกินฮอนทิ้งบอกให้เอาเย็น ให้เอาเย็นทิ้งก็บอกน้ำแข็งมันละลาย ห้ามมากินแล้วไอ้เสมให้ปิ๊ก
โอ้ โอ้หวังดีถาม